น้องกามิน
Hi ค่ะ
ป้าแตง miss you
Oh, I I I didn't know. Uh, Gamin Gamin think studio in studio best uh, Charlie um Isan yes yes. Oh, I I I won't go.
I miss you long time no see.
Oh, ขอบคุณค่ะ miss you too.
Long time no see แบบ ten hour.
อ่าทำอะไรอยู่ค่ะ
I'm just come here.
อ่าอ้าวโอเคโอเคค่ะ
จ้ะกินข้าวยังคะ
ความมาก กินกินแล้วค่ะ before sushi eat.
อ่า and you live now. อ่า ทุกคนใครมาบอกว่าให้ป้าแตงกด พี เค กับน้องนะ
<laughs>
Can I พี เค with you?
Yes, yeah, yeah, yeah. เป็นมันนะคะเป็นมันนะคะ
เออ กดหัวใจให้ป้าแตงด้วยนะ
เป็นมันนะคะ
อ่ะ ลุงซานน้องเบสลุงซานน้องเบส
Oh
ดู
พี่ดาริ่งค่ะเป็นมันกามินกามิน
เออ
invite
ค่ะ
we
กัน
we um we we im กามินเป็นมันนะคะ M A T R.
น้องแข็งแกร่งต้องเอามูมาช่วย มูมูไปนอนแล้วนะคะ ยังไม่นอนนะ แต่ว่าสี่ทุ่มไม่เอาเด็กเข้าแล้วทุกคนค่ะ
กามินมา
Hi
สวัสดีค่ะ
Hi สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีห้องกามินค่ะสวัสดีป้าแตงว้ายสวัสดีค่ะ
What คนไทยโอ้พี่ดาริ่งค่ะ
เออไม่
don't need stop.
สาว
พี่ดาริ่งค่ะ don't need stop.
โอ้คะแนนดิบเลยเด้อฝนเก่ง มากฝนเก่งมาก
He can play play game.
โอเค
โอเคค่ะดาริ่งค่ะ
ป้าแตงเหรอคะป้าแตงสวัสดีค่ะ
don't need ดาริ่ง stop.
ทุกคนแท็บแท็บได้นะคะ
ขอจอได้เลยจ้า
สู้ๆ นะคะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ดาริ่งค่ะสู้ๆนะ
กามินกามิน
Yes.
คุยยับตา
Oh, you know Nala. Okay, <laughs> 귀엽다.
คุยยับตา
Thank, thank you.
เย็บปอยอเย็บปอยอ
예 뻐요. Thank you. พี่ดาริง
ค่ะ
don't need stop. 어, 달 린
เราอยู่ โอ้โห เอาแล้ว
มินโตนูนา see you later see you ฮีจุน
I cannot see darling. Why coming?
น้องมูเล็กนะกามินแล้ว
ป้าแตงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าแตงป้าแตงยินดีที่ได้เจอนะคะ
ไม่เคยเจอป้าแตงเลยค่ะ
น้องน้องชื่ออะไรนะคะ
พี่บุมก่อนค่ะ
บูมค่ะ
บินค่ะ
อ๋อน้องบูมกับน้องบิน
ใช่ค่ะ
ผมค่ะ
เก่งๆช่วยเขาด้วยนะเก่งๆ
สู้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 ค่ะมาเลยค่ะ
มูมูพาบินค่ะ
อ๋อ ป้าแตงเป็นพี่สาวของชาลีเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อจริงอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นพี่สาวของน้องกามินค่ะ
อ๋อ
ยาตีไฮซาโตไฮ
โมโมสวัสดีนะกามินยัง
Hi. 안 녕하 세요.
สวัสดีครับคุณเช้า
안 녕하세요. 여러분 안녕하세요.안 녕 하세요, ทุกคน
ยินดีเลยบอมเมื่อวานงานแฟนมีตน่ารักน่ารักมาก
Gamin Korea speak uh
อันนี้เปิดเพลงลูกทุ่งไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ดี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 
try because ทุกคนทุกคน for you.
บอมขอบคุณนะบอม
ใช่พี่โจ ก็เป็นพี่สาวน้องกามินนะคะ
ชาลีเป็นน้องเขยอ๋อ
น้องสะใภ้ดิ
น้องไม่ได้ชาลีต้องเป็นน้องเขย
อ๋อน้องเขย
No, no.
น้องเขย
เขย
บินน้องบูมน้องบิน อันนี้อันนี้น้องบูมหรือน้องบินเปิดเพลงคะ
พี่ดาลิน
พี่บูมค่ะพี่บูม
บูมครับ
อ๋อ
ลูกทุ่งไหมแม่
Everyone, listen
ยอดใจพุ่ง
ป้าแตง
Korea.
ไหมครับโอ้ยพุ่งค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณด้อม
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ด้อมเดซี่ด้วยขอบคุณบ้านกามินที่มาขอใจให้นะคะ
Let's go.
เออ
อ๋อเป็นพี่สาวแท้ๆของชาลีอ่ะ
พี่สาวแท้ๆของน้องกามิน
<laughs>
อุ้ยทำไมมัน ทุกคนทุกคนทุกคน
ร้อยห้าสิบโหร้อยห้าสิบคนเลยเหรอ
หนึ่งร้อยห้าสิบคน ร้อยห้าสิบคนเลย
อ๋อป้าแตงเป็นพี่สาวคนที่สองของชาลีอ่ะ
Let's go.
ของแท้แท้ว่า ของแท้ของแท้แท้ว่า
พี่จำขอบคุณค่ะ
Let's go, สู้ๆทุกค
พี่จำอูโม
นสู้ๆพี่ดาลินค่ะ
อูโม
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆ
มาขอใจให้
ชาลีแฟมิลี่สู้
ขอบคุณด้อมกามินค่ะขอบคุณค่ะ
เออเออเออ
วัยรุ่นขาแดนฝั่งนู้นส่งเสียงหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับออฟ
สวัสดีครับกูนี่แหละทอแทน ทอแทนขอบคุณค่ะ
Love, thank you, ขอบคุณค่ะ thank you.
อู้ คะแนนฝั่งเขาโหดมาก
พี่ดาลินค่ะ
อู้
อืม
สู้ๆว้า
ว้า
ว
ว
โอ้
thank you, thank you.
อู้
สาธุ thank you ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารัก ขอบคุณนะคะน่ารักมากๆที่มาช่วยขอจอขอใจนะคะ
พี่ดาลินเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ
ดูน้องกามินเขาเชียร์นักเรียนมากเลยทุกคน
โอ้ มีนวม มีนวม
ทุกคนทุกคนทุกคนภาษาไทยด้วยค่ะ
มีนัวมีนัว
And I don't know what I'm crying for.
ขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ
I don't think that I love you more.
โอ้คะแนน
ไม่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 ดาลินค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะทุกคน
คะแนน สนุกสนุก ชิวๆขอบคุณ
I love you till the day that I die.
ด้อมกามินนะคะ
Till the day that I
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะออฟ
die. Their team very strong.
ขอบคุณค่ะพี่เพชร
ทุกคน I
โอ้โห
I don't cannot, I don't
พี่อบคุณขอบคุณ
ของแท้
cannot.
ค่ะขอบคุณด้อมเดซี่
ของแท้แท้วา
I need booster, booster.
ด้วยนะคะ ที่แท็บแท็บ น่า
I
โห
รักจริงครับขอบคุณค่ะ
โอ้โห สาวสาว สาว
I I
ขอบคุณ
สาว
ทุกคนจากห้อง
teaching I teaching พี่ดาลิงค่ะ
ป้าแตงแล้วก็กามินแล้วก็พี่บูมเลยนะคะ
เอ่อพีเค
ค่ะเทรนเนอร์
สู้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 
สนุกสนุกนะครับนะครับ
ของดิฉันนะคะ
<laughs> I I thank you thank you everyone thank you ขอบคุณค่ะ
ส่งใจส้มขอบคุณนะคะที่ส่งใจส้มขอจอให้นะคะ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
Thank you นะคะ everyone thank you สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
บอกพี่แตงสู้ๆนี่คือพลังของ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่น้องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไวทอง
Okay, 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 okay. We, we, we can do that. We can do that.
ขอบคุณค่ะฟอฝ้าย
Yeah!
โอ้
Oh my god, C J.
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
เอาแล้ว
ไม่ได้เปิดนะ
Oh! ไม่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 
ช็อก
ไม่ไม่ไม่สามสิบสามสิบ
ไม่ได้เปิดนะ
เออ seven seven minutes.
ฟังค่ะ
มือจีบ
เอิร์ธเอิร์ธ
โอ้
เอิร์ธเอิร์ธ
พี่เพชรขอบคุณค่ะ
น้องกา Oh my god, number, thank you เสียใจเสียใจ
อุ้ยขอบ ขอบคุณนะคะพี่เพ ชร
Oh my god, oh my god เสียใจ
ขอบคุณด้อมเดซี่ด้วยค่ะขอบคุณที่มาขอจอขอใจด้วย
ว้าว
เพื่อนบ้างแบบพี่เมย์ช่วยหยุด้ได้มา
โอ
Oh, thank you, thank you. เสียใจเสียใจ
สุดยอดทุกห้องเลยสุดยอดทุกห้องเลย
Oh,
โอ้โห
C J, thank you
ขอบคุณนะคะ
thank you, number, thank
ขอบคุณ นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
you, Universe, thank you ขอบคุณมากๆค่ะ Snack Cutie Morning Sun Satu P
ขอบคุณ ทุกคนนะคะขอบคุณพี่เพชรนะคะ
ขอบคุณ
V
ขอบคุณพี่โ
พี่
Lion
อ
ขอบคุณพี่เพชรพี่เพชร
Non Non Love, thank you.
ขอบคุณพี่
นะคะบอมขอบคุณนะ
พี่ดาลิงค่ะ
แวะพัก
ขอบคุณพี่จำค่ะ
if if
พี่โยพี่ตั้มพี่นิดพี่กิ่ว
ดีเดย์แวะพักพี่โอชา
uh
กิ่วนะ
เกต
low
คะพี่กี
จ๋าจ้า
uh, you
นะคะพี่
หนึ่งเก้าแปด
low uh
เอพริลคุณส้มส้ม
แปดนะคะ
M V P name ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบคุณด้อมกามินที่มาขอใจให้ด้วยนะไม่เคยขอใจเราได้เร็วขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน
Yeah, yeah, yeah.
ด้อมด้อมกามินคือสามารถเคาะได้ถึง
One one zero ค่ะ
<laughs> ขอเร็ว
ล้านภายในแป๊บเดียว
ใช่บินเร็วมากๆเลยค่ะ
ผ่านผ่านมาแล้วด้อมกามินคือ เก่งมาก
Okay, okay.
มาแตงดู
อุ๊ยเอาอีกเหรอ
Okay, one
เอาอีกใช่ไหมคะโอเค โอเค
one zero ค่ะ
อุ้ย
No, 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 no,
อ๋อ one zero ค่ะ
เอา
no, no.
ฝากฝากเอาเท่าที่ได้นะคะ
เมื่อกี้กามินกดมาแล้วแบบ กามินกดมาแล้วตกใจหมดเลย
Oh, I think that
ทุกคนฝากเคาะจอหน่อยค่ะ
I think that Darling me together win.
พี่บุมน่ารักครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะบ้านกามินขอบคุณนะ
Oh, เสียใจ
พี่พี่เพชรมีสองร้อยไหมครับ
คะ
<laughs> ออกแนวมาหามาหาตังค์ยืมแล้วนะ
พี่ดาลิงค่ะสู้ๆค่ะ
สนุกสนุกครับขอบคุณ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่
Thank you
ครับ
ดีขอบคุณ คุณติ๊กนะคะ
everyone, thank you Uncle Baby, thank you C J, thank you Nampa, thank you P V, thank you S
วิน วินอย่าไปอ่าน คน ป่วนครับ โอ้ยไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคอมเมนต์ป่วนเลยค่ะวัน
thank you Paul, thank you Snack Tea Morning Sun Lion, thank you.
นี้ รับทราบ ค่ะรับทราบครับ
We can do it. We can do it.
วันนี้มีแต่คนน่ารักครับ
เอ
We can do it.
อ
Thank you.
ค่ะมีคนน่ารักแล้วก็มีป้าหนึ่งคนอยู่ตรงนี้
ป้าก็น่ารักป้าก็น่ารัก
เออ
ป้าก็น่ารักน้องบุมน่ารักคุณลิ้นขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแต่ ใช่แต่หนูว่าป้าแตงคือพี่ ต้องเป็นแบบญาติของพี่ชาลีอะพี่แน็กอะเพราะว่าตาเหมือนอ๋อ
ใช่ไง
ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
เป็นพี่ของน้อง
พี่บูมร้องเพลง
ใช่เพราะตาเหมือน
ร้องเพลงนี้คือ
เป็นพี่น้องแน็กค่ะ
อ่านี่ไง
ขอบคุณค่ะคุณอันอะไรอ่านไม่ทันน่ารักทุกคนขอบคุณค่ะพี่
ตอนแรกหนู พี่แท้แท้อ่า
อยู่ตรง
ก้าว
เอ็ม วี พี แล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่สาวแท้แท้
คุณนะคะ
ครับผมดีเจนน่า
Thank you นะคะทุกคน Thank you darling ค่ะสู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะที่มาเคาะจอให้เร็ว
พี่
คะ
เร็ว
สาวชาล
เร็วีแบบเซอร์ไพรส์มากจริงๆค่ะ
darling ค่ะสู้ๆค่ะ
ฝากเคาะจอใจส้มไปนะครับทุกคน
พี่สาวแท้ๆมีสี่คนครับอ่า
นี่แหลมสาวสา
พี่ พี่แตงคือคนที่สาม
ว
ตาคงสมใจ
มีคน
ฉันจะเล่า
บอกเรียบร้อย
ย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี พอทุก
เราต้องเต้นแล้วอ่ะกามิน เราต้องเต้นแล้ว
ต้องยืนมาเนี่ย
พอลมหนาววันมายามราตรีแล้วโซพีก็ออกมาที่ทันรัก
ต้องอาบน้ำใหม่แล้ว
ชีวิตเยลำนันนา
ทุกคนสี่พันหนึ่งร้อยสี่พันหนึ่งร้อย
พี่คามุนเลยสู้ๆค่ะทุกคน Thank you นะคะ
ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำ
โอ้สี่พันหนึ่งร้อยคะแนนไม่เคยเจอ
พอต้อง
ขอบคุณเอ็ม วี พีทุกคนนะคะ
ก็ต้องไปเดินละเลงทำทำทำเพลงให้ได้จังหวะ
Thank you everyone. Thank you ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much everyone. Let
สี่พันหนึ่งร้อยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่จำขอบคุณค่ะ ว้าย
มาแตงสู้ๆ
โอ้
โอ้ย
ใครเปิดเพลงบูมเองขอโทษครับ
อยากเหน็บขวดเลยเหน็บขวดแล้ว
สู้ๆค่ะ darling ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเจ๋ง
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่จาม
ผู้ชายนะคะทุกคนจ้าวันนี้
ไป ไป ขอบคุณนะครับโอ๊บไป ไป ไป เอ้า
กามิ
เอ้า
น
สู้ๆค่ะ darling ค่ะสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
Sales team very strong.
เหน็บขวดแล้วนะเหน็บขวดแล้ว
บัดนี้ยายลำแกเราผมยาวสีขาวก็จะ
ฮาเลมโอ้สุดยอดสุดยอด
ไปไปไป สนุกสนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ
วีเอาใจ เป็นอาชีพ
ว้าว
พี่ แฮม
Thank you, thank you, Suzu, thank you, ขอบคุณค่ะ
พี่
Thank you so much, thank you everyone, thank
สู้เขาพี่แฮม
ขอให้เป็นวันที่ดีของทั้งคู่นะคะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
you. โอ้
อันนี้ตัวแทนขวดนะคะตัวแทนขวด
Ah, please.
อย่าอย่าเหยียบเท้ากันนะคะทุกคนเคลียร์ทางด้วยนะคะห้ามปาขวดนะคะ
โจโจยาวๆไป
แล้วก็คือแบบเนี้ยติดลมแล้วนะกลับห้องเต้นต่อ
คืนนี้นอนไม่หลับแล้ว ไปทุกคน
เออไปเขานอนกัน
สนุกสนุกโอ้ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณตั้มชาบา น้องน่ารัก
ยายลำแกเรา
อู้ขอบคุณด้อมเดซี่นะคะไม่เคย
ผมยาวสีขาวก็จะ
Strong.
พอใจได้เร็วขนาดนี้เลยค่ะ
แรงฟ้าโบราณมีลูกคอยยังพันคุย
Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ป้าแตงกับบูมขากรอบกันแล้ว
ต้องใส่กาโถตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
อ้าว
มาดัดแปลงกันเจ้า
ว้า
ใจทางจะดูมอง
วพี่ darling so much.
น่ารักครับขอบคุณค่ะบินเต้นสู้เลย
Thank you everyone.
กามิน come on dance dance กามิน dance
Thank you. Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you.
เห็นไหมคะเดี๋ยวเอาให้ไปเสิร์ฟ เอ๊ะเอาดิฉันลุกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เพลงเพลงพี่บูมคือแบบ
ใครร้องได้ช่วยนะคะ
ใครร้องได้ช่วยนะคะ
โต๊ะไหนสั่งยำจ้า เดี๋ยวยำไปหา
โต๊ะหน้าเวทีลุกขึ้นเลยค่ะ โต๊ะหน้าเวทีลุกขึ้นค่ะ
เตือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
เป๊ก
ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็ไม่ท่องไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมล่ะนะหรือเห็นละฉันเป็นคนบ้านนอก
ทุกคนขับเลย
ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกฉันลำไย
คนเหยียบโต๊ะเต็
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา
ว้า ว
ฉันอยากรู้
สุดยอดสุดยอดมาก
วันที่ฉัน
สุดยอด
มาก
เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
strong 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 โอ้
เฮ้ยเพลงนี้บินร้องได้
สุดยอดมากมาก
น้องกิฟเชอรี่น้องวาย
มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
ตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันหรือว่ามูน้องอัน
อ่ะน้องนาง
น้องผักแก
Thank you all M V P thank you ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
ขอบคุณพี่เพชรนะคะ
เอาลืมขอบคุณเลยสนุกเกิน
ขอบคุณพี่เพชรนะคะ ขอบคุณพี่ โย
Thank you ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เพชรพี่จำค่ะ
ขอบคุณพี่เอคุณฟรองแม่หมีนะคะ หมูหญิงน้อยค่ะพี่วาสานะคะ P
โจมอนธนีนะคะขนมไข่พี่โอ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดคุณ ดี ไอ วาย Market
โยกุนพี่ป้าย
Thank you
กามิน
นะคะ
Lion. Thank you
ชาลีขอบคุณ
พี่เคนปอ
C J S C
ครับ
พี่ชาค่ะ
เหนื่อยไหม
Tony.
เหนื่อย
ไม่เลย
Nikai
สนุกอ่ะ
Tony
ไม่น่าเลย
Love thank you.
สนุกไหม
ขอบคุณนะ
เหนื่อยไหม
สนุก เต้นมันมากอ่ะ
ป้าแตงป้าแตงเหนื่อยไหมคะ
ไม่
น่ารักแบบอะไรขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจวัน
สนุกกันไหมสนุกกันไหม
สนุกไหมม่วนคักคักห้องนี้จะเป็นแนวม่วนม่วนๆหน่อย
ดีหนุกหนุกเลย
Next time กามิน you you have to dance อ่ะ
Yes.
แดนแบบหน้าห่านหน้าห่าน
นะคะนะคะอะไร
หน้าหันหน้าหันคือเต้นแบบอู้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  อู้
Oh, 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 oh.
ม่วนจอยม่วนจอย
Yes, I, I, I try. I can try.
next next time next time you have to dance
ขอบคุณคุณอภิชัยนะคะ
Yes.
คุณสกายทอยคุณ
เอาเลยค่ะสนุก
ต้องอาบ
เก้า
สนุกอ่ะ
น้ำใหม่แล้วว่า
ใช่ตัวเปียกเลยตอนเนี้ย
บูม so pretty thank you จักอะจักมาเลย
รักอะไรหรอไม่รู้จัก
<laughs> จักกะจี้
น้องกามิน
จี Yeah.
ค่ะ น้องกามินคือเทรนเนอร์ของป้าแตงนะ
เหรอคะ
พาเต้นเหรอ
ใช่ค่ะน้องบูมน้องบินก็คือพี่ป้าแตงอ่ะเพิ่งเข้ามา พี เค วันที่สองค่ะทุกคน และเทรนเนอร์ของป้าแตงก็คือน้องกามิน
อ่า
<laughs>
น้องกามิน is
อ๋อ
teacher
อ่า
teacher อ่า
แบบแบบเต้นหรือว่า weight ค่ะ weight เหรอคะ
ในทุกๆด้านเลยค่ะ
จริงปะ
โยคะได้ค่ะ
อ๋อ
โอ้เหรอ กามิน you do
ดูจิมเหรอ
you do yoga?
Yes, I know, but uh, loom very very long time uh, before ten e
ออกมาลุ้น
ten twenty uh, ten, uh twelve year before.
Oh, really?
Yeah, yeah.
ได้ค่ะโซโล่ขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณที่แวะมานะคะ
That that why your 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 uh your shape is in shape. Your body in shape. Very good.
Oh, ขอบคุณค่ะ Thank you.
ค่ะ
Thank you, Boom.
น้องก็มีใบเซอร์สอนโยคะนะคะ
Thank you, Vinto.
ขอบคุณนะคะ
อ๋อเหรอคะ ไปเซอร์เลยเหรอ
ใช่ใช่มีก็คือมีใบแบบเป็นครูอะค่ะ
โอ้ professional of yoga
อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ว้าวโอ
สำเนียงไทยเป๊ะมากเลยอะ
้
<laughs> แบบไม่ไม่ไม่
Thank you. ปินโตบูมมัวเก่งเก่งมากเก่งมาก
โอ้ขอบคุณ
สวยสวยสวยมากมาก
กามินสุดยอด
Thank you
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณกามินนะคะคำซามิ
ๆค่ะป้าแตงสวัสดีนะคะ
Thank you thank you นะคะ
ดาป้าแตง
Thank you so much
ขอบคุณนะคะ
ใครบอกป้าแตงหายใจทางปาก
เจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณทุกห้องด้วยนะคะห้องพี่บูมห้องกามินห้องป้าแตงนะ
ขอบคุณนะคะ
คุณนะคะ
คะ
ขอบคุณทุกคนครับ
น้อง
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
โอเคค่ะ darling ค่ะแป๊บนึงนะคะ I I
ค่ะ
โอเค bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายน้องโบมน้องบิน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะน้องโบม
บ๊ายบายค่ะป้าแตงสวัสดีค่ะ
ป้าแตงหายใจทางปาก
Darling ค่ะ
อืม
อ่าตอนนี้เอ่อโมโม and Arthur come together.
เขาเข้ากับโมโมกลับยังอ่ะลุงชันรู้ปะ Wait a minute please. Arthur play ping pong now.
อ้าวปิงปองโอเคโอเคค่ะ
But but they near to go home.
อ๋อโอเคกินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ
อ่า
And
tomorrow tomorrow ทำอะไรอยู่คะ
tomorrow อ๋อ tomorrow is Mother Day น้อง กามินเนาะ
Yes, yes, I I know, and but I I need to know we together
นะกินของอร่อยนะ
go outside. Ah, but yes, yes, but uh,
They
um, yeah, okay, okay,
we go together
okay ค่ะ
and you call with your mom and tell her
Yes, yes,
it's Mother Day in Thailand.
yes. Uh, yeah, yeah, yeah. Okay ค่ะ
อือหือ
Mother, Mother Day, Mother Day พรุ่งนี้ Mother Day, Daddy Day, um, December, December five day.
Five
Okay. In Korea, Korea.
Mother Day in Korea.
Yes,
Five in December,
yes, yes.
right?
Da- da- Daddy Day.
And and thirty in November is
In November. Oh, my birthday. <laughs> Oh, darling. Darling, remember. Oh, ขอบคุณค่ะ Oh,
Yes.
Touch me. Yeah, thank you, thank you, Naka.
Remember.
Why so fast the time? Very quick. Time is very quickly. Um, we know real already already one one January one two three four five six seven.
When
Yeah, yeah, eight eight
time fly,
August
right?
and we four months we four months next four months uh, we we know one year.
Your birthday.
Oh,
Oh, yes. No?
ooh, very fast quickly time. Darling, come.
Ah.
Suzuka P K. I will go. Um, I'm uh teaching teaching.
Yeah.
I can teaching
You น้องกามิน
<laughs>
Thank you for teach me.
Yeah, yeah. But darling, darling Kasusuka.
ขอบคุณค่ะ น้องกามิน and you come to store.
Yeah, yes, yes. Uh, um, the yes, uh, I will go.
We we
I will go, but uh, I, I'm Charlie. Take come here and take go because the night
อ่าฮะ
cannot work.
อ๋อโอเค We see you in tomorrow and กินของอร่อย
Okay ค่ะ Okay ค่ะ
นะ See you tomorrow น้องกามิน
Thank you นะคะ See you again ค่ะ Okay ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
Yeah.
ทุกคน <laughs> รักรัก
อ่า
น่ารักเนาะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ขอบคุณนะคะป้าแตงกำลังฝึกนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้ป้าแตงด้วยนะคะ <laughs> มาคุยมาเมากันนะคะ เดี๋ยวป้าแตงเปิดลำโพงแป๊บนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณคิมมี่คุณฮัตสุขอจอแตก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาอะไรกินกันนะคะที่บ้าน วันแม่นะ ใครจะไปไหนกับแม่บ้างไหมอะคะ มีใครได้หยุดบ้างไหมอะ
ไม่เหมือนจะตรงนะพี่แต่มันเหลี่ยมมันมัน
ใช่ค่ะ ข้างหลังเป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะ
เหนื่อย
ด้มเกลือเคาะอย่างเดียว ไม่เป็นไรแค่เคาะได้คะแนนเราก็ดีใจแล้วนะ แล้ววันนี้แน่นอนก็คือเราไม่บิน เฮ้ย
นี่อ่ะ
เราไม่บินแน่นอน
อ่า
เออ
ทำไมพี่ใส่ได้เหรอ
เออ
อย่าลืมถ่ายคลิปพวกนี้ได้เลยค่ะ รอป้าติงอ่ะ ป้าติงเดี๋ยวป้าติงถ่ายแบบ
ไหนต่อ
อันเล็กอันเล็กไปไหน
ยันวางอ่ะ ป้าแตงเกิดวันที่ยี่สิบสองกันยานะคะ
ไม่เป็นไรอันอันนี้อันใหญ่อันใหญ่
ใช่ไหม
อันใหญ่พี่
ก็อยากทำแล้ว
น้องกามินพักอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ นึกว่าประกอบราวตากผ้า ราวตากผ้านี้ดูแข็งแรงมากเลยอ่ะคือวันนี้มันเป็นเครื่องออกกำลัง
แรงมาก
แล้วก็
เอาไว้ตากผ้าแล้วอ่ะ
อันนี้พี่
คุณพัสกรเกิดเดือนกันยาเหมือนกันเลยเหรอคะ อายุเท่ากันเลยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ เอ้ยยี่สิบเอ็ด
นี่
<laughs> ไม่ทันละ เบสเห็นเบสนึกว่าชาลี เบสมาสวัสดี ทุกคนหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เบสไม่ไลฟ์เหรอจ๊ะ
วันนี้ยังประกอบไม่เสร็จเลยพี่
อ๋อ ยังประกอบไม่เสร็จนะ เขาต้องประกอบนะ
อันนี้ก็อันนี้
เกิดเดือนเดียวกันเลย คุณอภิชัยเกิดเดือนเดียวกันเลยเหรอคะ
แค่อันเนี้ยถอด
คนเกิดเดือนกันยาเยอะนะ
แล้วก็
สุดหล่อครูบอลมาแล้วพี่ต้นอ้อ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวว่านางไปเอาลำโพงมาก่อน เอาให้เห็น หนุ่มๆ นี่ลำโพง
ก็นี่เหรอพี่
ใส่ใส่รูข้างบน
อือหือ
มันต้องสูงขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้
อันนี้ไว้ไหนอ่ะ อันนี้เอาไปไว้ไหนอ่ะลุงซัน
ไว้นี่แหละ
ถ้าในนี้
มันจะไปขยับอีกเลย
มันดูใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วป้าแตงถามลุงซันกับ
เออมันต้องสูงเลยใช่ไหมพี่
น้องเบสว่า
ขยับได้เลย
เครื่องออกกำลังกายนี้เราจะเอาไว้ไหนหรออ่ะ แล้วลุงซันกับน้องเบสบอกว่าเอาไว้ที่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่หรอก
มันได้หรอ
ได้
อ๋อนี่พี่ตัน
สตูนี้ยังมีที่ไว้อีกหรอ
นี่นี่ถูกแล้วนี่นี่ อ๋อผมได้แล้วผมรู้แล้วทำไงพี่
แม่ ฮะลุงซัน เรายังมีที่
ได้
ไว้ อีก
เรายัง
นี่ไงได้แล้ว
เหลือเหลือ
เหลือเหลือ เดี๋ยวเปิดลำโพงก่อนนะคะ
ค่อยขันมาเลยพี่
เออเดี๋ยวค่อย
อ่าพี่มานี้
เออ
เออ
สามรูไม่ใช่
ชาลีไปไหน ชาลีอยู่แถวเนี้ยแหละค่ะทุกคน
นี่ นี่
จริงปะคะ น้องจะมาจริงปะ
ใจเย็นใจเย็นผิดข้างผิดข้าง
กี่โมงละ อ๋ออีกครึ่งชั่วโมง
ไอ้นี่ต้องรูสอง
ได้ปะ
ใช่ ไอ้นี่สองรูไอ้นี่รูเยอะๆอยู่นี่
เดี๋ยวบอกให้นาแน็กไปรับ
เออถูกถูก
เดี๋ยวปะ
โอ้ยฮะมีคนบอกว่าให้เปิดเพลง โหยหาความรักความเมตตาให้สองคนหน่อย อันนี้กดบลูทูธตรงไหนอะลุงซันมองเลยค่ะ
อ่า
ลุงซันบอกตูก็ยุ่ง
พี่เอาเราหน่อยพี่
นี่นี่อะไรนะ
อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
แล้วก็
แต่ไอ้ลำโพงมันต้องเปิดด้วย
โอ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะ แบ่งโหยหา
พี่เราประกอบนี้เสร็จเราไม่ออกกำลังกายนะ
ความรักความเมตตา
อะไรนะ
เราประกอบนี้เสร็จเราเราไม่ประกอบเอาไม่เอาออกกำลังกายละ
เอ๊ะ
ใช่ใช่แล้วเรา
เดี๋ยวเราจะร้องแบบอนาล็อกนะ
เราออกไปทางอารมณ์เสียด้วย
ฮะ
อารมณ์เสียเพิ่มด้วยนะก่อนจะประกอบ
สีผมสวยจังเขินน่ะบอกว่าอะไรนะ
นี่เหรอพี่ฮะ
หิวความศรัทธาความ
นี่นี่นะ
เฮ้ย
มั่นใจ
ผมไม่ได้เลย
ไฟฟ้าความสุขความสดใส ขอเพียง เออ มาค่ะกล้องเก้าศูนย์
เขาจะได้ยินไหม
เออ ไฟฟ้ามา
ไป
นี่มา
เปิดต่อพี่
อันนี้
มา
อันนี้
เรามาร้องเพลงกันนะคะ
แล้วใช่ไหมอันเนี้ย
นอนก็ที่เหลือแล้วล่ะมันจะไม่
พูดตรงๆป้าแตงจดไว้แล้วทุกคน
ใช่ ไม่เหรอ สอง
ทุกคน ใครบอกป้าแตงฟันสวย นี่คือสิ่งเดียวในชีวิตที่พ่อแม่ให้มาดี
ใช่ใช่พี่
ไม่ได้ดัดฟันด้วยนะ ให้มาอย่างเดียวอะฟันที่เหลือไม่ให้ไง
อืม
ได้ยินเพลงใช่ไหมคะ รักเธอที่สุด
ใช่นี่
สวัสดีค่ะ คุณมาจิมน
ใช่เนี่ยพี่
วันนี้
เออ
รักเธอ
เนี่ย
อ่าใช่
ที่สุด
นั่นน่ะ
รักนานๆ เออ
ที่กินเบียร์พี่ อืม อ๋อ พี่แต่น็อตเราหมด
เพลงได้ยินไหมคะ ฮัลโหล
อ๋อนี่อย่างนี้
นี่เป็นเอฟ
นี่ นี่พี่อย่างนี้
อ๋อ
เออ นี่ผมว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาด้วยความสุขสายตาที่เขามีเธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขาอยู่ข้างกาย เดี๋ยวนะ แต่ก่อนอ่ะก็ร้องทัน <laughs> ลุงซันขำอะไร ทำไมเดี๋ยวนี้ร้องไม่ทันอ่ะเพราะความอะไรอ่ะ ลุงซันเพราะความอะไรหรอ
หายแล้วของหายแล้ว
อ่ะขออีกที แต่ก่อนก็ร้องทันเดี๋ยวนี้ทำไมเราร้องไม่ทันอ่ะ
นั่งรถก่อน
เพราะอายุเหรอ
มีนะ ใช่
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาด้วยความสุขสายตาที่เขามีเธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างคู่ควรกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ